จากกรณีน้องชมพู่อายุสามปีสูญหายจากบ้านพัก อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนไปพบศพกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้าน ห้า กิโลเมตร วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ยังไม่สามารถจับคนร้ายได้นั้น วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทีมข่าวเดินทางไปที่วัดภูผาแอก นายนิ่มเงินนาม ผู้ใหญ่บ้านกกอก นำชาวบ้าน อาทิ พ่อน้องชมพู่ ช่างเบิร์ต นางนรินทร์หรือป้าถอน นางดอน นางอุ่น และชาวบ้านในหมู่บ้าน เพื่อเชิญพระแก้วมรกต หน้าตักกว้าง หนึ่งร้อย เซนติเมตร ฐานสูง แปดสิบ เซนติเมตร องค์พระสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาท จากวัดภูผาแอก ด้านล่างขึ้นเขาไปประดิษฐาน ด้านบนถ้ำพระ หรือถ้ำอุโบสถ โดยทีมข่าวได้ช่วยกันนำไม้ไผ่ทำเป็นเสรียงยกพระขึ้นไปด้านบน องค์พระแบ่งเป็นสองท่อน ส่วนฐานมีทีมผู้ใหญ่นิ่ม และชาวบ้านช่วยกันยกขึ้นไป ส่วนองค์พระแก้วมรกต ทีมพ่อน้องชมพู่ได้ยกขึ้นไป แต่ละทีมใช้ชาวบ้านรวมกว่า สิบสอง คน ตลอดทางมีการแวะพักมากกว่า สี่ ครั้ง เพราะทางสูงชันและหินขวางอยู่มาก สำหรับองค์พระแก้วมรกตมีพระสมศักดิ์กิจจาทโร นำชาวบ้านอีกสิบคน จากจังหวัดสมุทรปราการ เดินทางมาเพื่อถวายที่วัดภูผาแอก เนื่องจากศรัทธาและเคยพูดคุยกับพระอาจารย์บุญมาเอาไว้ว่า จะนำมาถวาย ซึ่งไม่เกี่ยวกับความดังของหมู่บ้าน หรือคดีน้องชมพู่แต่อย่างใด แต่มีความศรัทธาจึงเดินทางนำพระมาถวาย ตลอดการนำพระขึ้นบนเขาวัดภูผาแอก สังเกตน้ำใจของกลุ่มชาวบ้าน รวมถึงผู้ใหญ่บ้าน และพ่อน้องชมพู่ที่ช่วยกันอย่างสามัคคี ไม่ได้มีการพูดถึงคลิปเสียงผู้ใหญ่บ้าน หรือเรื่องคดีแต่อย่างใด ขณะที่ครอบครัวลุงพลไม่ได้เดินทางมาร่วมงาน คาดว่าติดแขกที่เดินทางมาให้กำลังใจที่บ้านในช่วงวันหยุด หลังจากชาวบ้านได้นำพระขึ้นไปบริเวณด้านบนวัดภูผาแอก มีการประกอบองค์พระ ซึ่งแบ่งออกเป็นสามส่วน ส่วนฐาน ส่วนองค์พระ และส่วนยอดเศียรพระ โดยมีพระอาจารย์บุญมาเป็นผู้ประกอบพิธี ประดิษฐานองค์พระ และนำยอดเศียรพระแก้วมรกตประกอบด้านบน จากนั้นคณะเจ้าภาพที่เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการ ได้นำธูปเทียน ธูปบูชา มาประกอบพิธี และกล่าวคำถวาย แด่พระแก้วมรกต ภายหลังเสร็จพิธี ต่างคนต่างเดินทางแยกย้ายกลับ โดยนางสาวิตรีวงศรีชา แม่ของน้องชมพู่ มีการโพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊ก ขอบคุณผู้ที่มาให้กำลังใจ ข้อความว่า ขอบคุณที่ทุกคนให้กำลังใจแม่กับครอบครัวมาตลอด วันนี้แม่ได้เห็นแล้วว่า ทุกคนหนักแน่นมั่นคงแค่ไหน ที่จะยืนหยัดเคียงข้างเรา เกือบห้าเดือนแล้วที่เราไม่ได้ยินเสียงชมพู่ ไม่ได้เห็นรอยยิ้ม ไม่ได้กอด หอมแก้มกันทุกเช้า ตอนอุ้มลงบันได ทุกนาทีที่ดำเนินชีวิต เราได้ยินด้วยลมหายใจที่แผ่วเบา ทุกก้าวที่เดิน เหมือนร่างกายไร้น้ำหนัก เราขาดอะไรไป เวลานี้ข้าพเจ้ายอมรับว่ากำลังใจมีค่า มีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตที่สุด ขอบคุณทุกคน ขอบคุณที่เชื่อมั่นในความดีของเรา เชื่อมั่นในความรักที่ที่ที่ทุกคนในครอบครัว มีต่อชมพู่ ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ ทีมข่าวเดินทางมาที่บ้านนายชัยพลวิภา หรือลุงพล ลุงน้องชมพู่ พบว่าบริเวณข้างบ้านได้มีการถมดิน สองร้อย คิว โดยจะมีการปรับพื้นที่ และขยายทำเป็นร้านค้าชุมชน เพื่อให้ชาวบ้านตั้งร้านขายได้อย่างสะดวก โดยไม่กีดขวางการจราจร บริเวณริมทาง เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้าน ลุงพลเปิดใจว่าภายหลังที่ได้ไปเจอกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อวาน และตำรวจบอกกับป้าแตนว่ายังไม่ตัดประเด็นความสงสัยในตัวของตนทิ้ง สงสัยเรื่องกระสอบ รวมถึงเวลาเจ็ดนาที ส่วนตัวไม่ทราบว่าทำไมถึงยังสงสัยในประเด็นเหล่านี้ ไม่ทราบว่าตำรวจเจออะไรเกี่ยวกับเรื่องกระสอบ แต่ตัวเองก็ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมตำรวจเลือกแต่กระสอบใบที่ตนเองจับด้วยมือเปล่า และเลือกกระสอบที่ผ่านการใช้งานเท่านั้น รวมแล้วสองใบ ขณะที่ประเด็นข้อสงสัยเกี่ยวกับช่วงเวลาที่ออกจากบ้านไปวัด รวมถึงรับพระก่อนออกไปส่งที่วัดภูกระโล้น ส่วนตัวก็ไม่ได้กังวล เพราะทั้งหมดคือการคาดการณ์ช่วงเวลาที่พอจะจำได้เท่านั้น ทั้งนี้ในประเด็นที่ตำรวจสงสัย แล้วพูดบอกป้าแตนว่า ลุงพลพูดไม่หมด ลุงพลยังโกหก ก็เป็นเพียงแค่ความคิดของตำรวจบางคน ที่คิดไปเอง หรือไปฟังข้อมูลจากคนบางคนในหมู่บ้าน แล้วเอามาวิเคราะห์ ส่วนตัวไม่ได้เครียด เพราะถ้าหากนำผลดังกล่าวมาวิเคราะห์ ตนเองก็บอกได้ว่า เป็นผลดีและผลเสีย ส่วนตัวขอยืนยันว่า ข้อมูลทั้งหมดไม่เคยโกหกป้าแตน หรือแม้กระทั่งช่วงเวลาและการใช้ชีวิตในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือคืนวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนั้นการเจอกับตำรวจเมื่อวาน ตัวเองยังคงจำยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่เปลี่ยนคำให้การ และเคยให้การแบบไหนก็เป็นไปแบบนั้น ไม่มีเพิ่มหรือลด ขณะที่ประเด็นชาวบ้านเดินทางไปที่วัดภูผาแอก โดยมีการถวายพระแก้วมรกตนั้น ส่วนตัวเพิ่งจะทราบเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา โดยไม่มีใครบอก หรือประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้าน ตนเองจึงได้อยู่ที่บ้านเพื่อปรับพื้นดินสำหรับขยายและทำเป็นร้านค้าให้กับชาวบ้านมาค้าขาย โดยกระสอบที่ก่อนหน้านี้ตำรวจได้เข้ามาที่บ้านลุงพลและได้ยึดไปตรวจสอบ เป็นกระสอบถุงปุ๋ยยี่ห้อหนึ่งจำนวนสองใบ ขนาดความกว้าง ห้าสิบแปด เซนติเมตร และความยาว ห้าสิบสอง เซนติเมตร เทียบกับความสูงของน้องชมพู่คือ แปดสิบห้า เซนติเมตร โดยทีมข่าวได้วัดความสูงของกระสอบได้ เก้าสิบสอง เซนติเมตร จะพบว่าขนาดกระสอบมีความสูงกว่าเด็กประมาณ เจ็ด เซนติเมตร ส่วนข้อสมมติฐาน กรณีการซ่อนเด็กเอาไว้ในกระสอบ มีการผูกเชือกที่ปลายกระสอบ จากนั้นอาจมีการยกขึ้นรถกระบะนั้น ทีมข่าวได้ทดสอบข้อสมมติฐานดังกล่าวสองแบบก็คือ แบบที่หนึ่ง ซ่อนเด็กในกระสอบ แล้วมัดปลาย โดยทีมข่าวได้ใช้ถังน้ำจำนวนสามถัง หากต่อเรียงกันแล้วมีความสูงประมาณ แปดสิบห้า เซนติเมตร มีความใกล้เคียงกับตัวของน้องชมพู่ แบบที่สอง ยกกระสอบไปไว้บริเวณจุดจุดพักเท้า ข้างคนขับ จากนั้นลดกระจกลงทั้งสองฝั่ง ทดสอบระดับสายตา โดยมีลุงพลนั่งอยู่บริเวณจุดคนขับ ทีมข่าวได้ทดสอบมองทั้งสองฝั่ง ทั้งแบบมองผ่านสายตา และเดินขยับเข้ามาใกล้ประตูรถ การทดสอบสังเกตจะเห็นปลายกระสอบด้านบน ที่เหลือจากจุดที่มีการมัดเอาไว้ โผล่ขึ้นมาเล็กน้อย ทีมข่าวทดสอบโดยให้ลุงพลกดปากกระสอบลง โดยอำพรางส่วนที่เหลือของปากกระสอบ เพื่อบังสายตาคน หลังจากที่ลุงพลได้กดกระสอบเอง ระดับสายตาไม่สามารถมองเห็นได้ จะเห็นเพียงลุงพลอยู่บริเวณจุดคนขับ แต่หากนำกระสอบไปวางไว้ บริเวณจุดดังกล่าว ก็จะไม่สามารถมีใครนั่งโดยสารมาได้ เพราะไม่สามารถเว้นพื้นที่เอาไว้สำหรับจุดพักเท้า และหากยืนบนถนนห่างจากรถ สี่ เมตร จะมองไม่เห็นกระสอบในรถ นายชัยพลวิภา ลุงของน้องชมพู่บอกว่า ในวันที่ไปส่งพระ กระสอบข้าววางอยู่ด้านหลังกระบะ เพราะเนื่องจากบริเวณหลังคนขับ มีป้าแตน นายม็อก นางนรินทร์ นั่งโดยสารมา ส่วนข้างคนขับก็คือ พระครูบารัตน์ จึงทำให้มีพื้นที่ไม่มีพื้นที่ที่จะวางกระสอบภายในรถ จากนั้นเมื่อส่งพระเสร็จแล้ว ระหว่างทางพบว่าฝนตก ตนจึงได้ยกกระสอบข้าวเอามาไว้บริเวณหลังคนขับ ลักษณะจับนอนเพื่อเป็นพื้นที่สำหรับจุดพักเท้าให้กับนายม็อกและนางนรินทร์ ส่วนป้าแตนได้ย้ายไปนั่งบริเวณข้างคนขับ กรณีที่ตั้งข้อสังเกตว่ามีการวางกระสอบเอาไว้บริเวณข้างคนขับ ไม่สามารถเป็นไปได้ เพราะถ้าหากตอนไปภายในรถก็จะมีพระครูบารัตน์นั่งไปด้วย ส่วนขากลับป้าแตนได้ย้ายจากด้านหลังขึ้นมานั่งบริเวณด้านข้าง